สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาร่วมเซียนเด้อครับผม ในคลิปนี้ร่วมเซียนเป็นชุดเดียวเลยครับพี่น้องเนาะ ถึงอาจารย์เอ หรือว่าอีกหลายๆ เซียนครับผมในนี้ แล้วก็เปิดตัวอีกสามเซียนเด้อครับผม เพิ่นมาใหม่ครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ในงวดวันที่ 28 สิงหาคม 67 ค่อยๆ เบิ่งไปเด้อครับพี่น้องครับผม ชอบสำนักใดก็แคปไว้ครับพี่น้องเนาะ ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียนในคลิปนี้ครับ นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หรือว่าทุกๆ เซียนครับผม ทุกๆ อาจารย์ครับผมในคลิปนี้ครับ เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยแนวทางลาวพัฒนาในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังลาวพัฒนารวมเซียนกันเลยครับ สำนักแรกครับผมที่พี่น้องรอคอย หกงวดติดครับผม นี่คืองวดที่ 7 เด้อครับพี่น้อง เพิ่นสิเข้าบ่ อาจารย์เอครับผม มาแล้วครับผมงวดนี้ครับ เพิ่นให้เด่นบนล่าง 7 9 4 ครับ สองตัวบนล่างมี 79 74 75 94 95 45 ครับผม เน้น 79 94 95 เลขติดบนล่าง 3 กับ 2 เพิ่นก็เลยมีพิเศษให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเป็นเลขอีกชุดหนึ่ง 34 36 24 26 ครับผม อาจารย์เอครับ เอา สำนักต่อมา เลขพ่อกระนวลครับ งวดว่าหันเขาเด่นบน เขาเด่นสูตรที่ 1 4 ครับผม สูตรที่ 2 เข้าที่ 8 เลขวินนี่แหละครับผม เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้เลขวินเพิ่นหน่อยเด้อครับผม เด่นบนสูตรที่ 1 8 กับ 9 เด่นบนสูตรที่ 2 9 กับ 0 เลขวินพ่อกระนวลครับผม ลองเอาไปเฮ็ดวินเอาเด้อครับพี่น้อง 6 8 3 9 4 ครับ 68394 นี่นะครับ ต่อมาครับพี่น้องเนาะ เจ๊ปูกับ ว่างหันเขาเด่น 4 กับ 8 ได้ครับผม ครับ เลขบ่มานำกันครับพี่น้องเนาะ บ่ประกบกันได้ งวดนี้ลองเบิ่งครับผม งวดนี้สูตรที่ 1 0 1 2 สูตรที่ 2 6 7 8 ครับ ชุดสองตัวเก้าคู่ครับพี่น้อง 06 07 08 16 17 18 26 27 28 ครับผม ลาวพัฒนาเจ๊ปูครับ เด่นไม่พลาดครับพี่น้อง อาจารย์เอกครับผมเมื่อว่าหันเขา เด่น4แล้วก็42ครับพี่น้องเนาะออกตัวกลับตัวเน้นเป็นพร้อม งวดนี้อาจารย์เอกให้มา8กับ4ได้ครับผม8กับ4เด่นไปที่4ครับ2ตัวบนล่าง48 43 40 41 49 47 83 89 80 81และ87ครับ ครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผม พี่ประกายว่าหันเขา หลัก10บน ครับผม ลงล่างครับพี่น้องเนาะหลัก10บนแล้วก็มาที่ เลข หลักหน่วยครับผม หลักหน่วยก็คือเลขหลักร้อยครับผมหลักหน่วยล่างเขาที่2ด้วยครับผม ครับ งวดนี้ครับผม หลัก10บน3กับ4หลักหน่วยบน8กับ9ครับ การประกบคู่2ตัวก็จะมี38 39 48 49เน้น38กับ48ครับ3ตัวบน6 38 6 48ครับผม หลักร้อยครับผมเพื่อเพิ่นเดินดีต่อครับพี่น้องเนาะงวดนี้ได้2ตัวครับผม5กับ6เน้นไปที่6แล้วก็หลัก10ล่าง1กับ2เน้นไปที่2ครับก็จะมี2ตัวล่างก็คือ15 16 25 26ครับผมเน้น25และ26ครับ คนภูเขาเลขติดบนล่างเดินดีได้ครับผม ว่าหันเข้าที่4ครับ คนภูเขาเลขเด่นงวดนี้ได้9กับ0ได้0กับ1ครับผมได้0กับ1เน้นไปที่0 2ตัวบนล่าง05 06 07 08เน้น05 07แต่ก็นี่ครับพี่น้องเลขที่เดินดีของเพิ่น มีให้เข้าทุกงวดครับผม4 5 6ต้องมีให้เห็นครับผม4 5 6ต้องมีให้เห็น เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะครับ งวดนี้เด่น806 2ตัวมี67 86 38 69 06 80เบิ้ล22กับ00ครับ3ตัวก็จะมี608 048 867 864ครับผม พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะ เซียนกระทุ่มแบน เอาเปิดตัว3สำนักครับผม
โอ้ สองคู่
ปู38ครับพี่น้องเนาะ ที่เก่ามาเชียร์ได้อัดคลิปกับปูครับผมเพิ่นก็ว่าเลขเล่าก็เดินดีเพิ่นก็เลยให้มา งวดนี้บนล่าง2คู่เท่านั้นเด้อครับผม75และ95ครับ75และ95 ครับลองเบิ่ง75และ95
ถือสำนักที่เดินดีมาก
โอ้ชนกับอาจารย์เออีก
สำนักที่เดินดี
แม่น นี่คืองวดที่7ของเพิ่นนะครับผม ชุดสรุปก็ให้พี่น้องเบิ่งแล้วว่าเพิ่นเข้ามา6งวดแล้ว อาจารย์เอ ชนกัน75 95ครับผม
แต่ว่าเขา งวดนี้ แปดส้นกันหลายสำนักมาก
เห็นแปลกหลายบ่
แปดหลายมากค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าอาจารย์เอบ่มี
อาจารย์คนโคราชนี่ครับผม ที่เพิ่นให้แนวทางรัฐบาลไทยกันนำเชียร์ ว่าหัน24ได้ครับผมเพิ่นเอาให้เบิ่งของข้อมูลเก่า
แปด ค่ะ
ลาวเพิ่น งวดนี้ เด่น2กับ4 2ตัวบนล่างครับผม72 82 81 92 74 84และ14ครับ เด่น72 81 14ครับ ปิดท้ายด้วย ลาวพัฒนาอาจารย์สิงห์ครับ อาจารย์สิงห์เพิ่นกะมาใหม่เป็นสำนักที่3
เพิ่นมาจากอาจารย์สิงห์เนี่ยก็มาจาก สิงห์บุรีเด้อค่ะท่านผู้ชมก็เลยตั้งฉายาอาจารย์ว่าอาจารย์สิงห์บ่แม่นอาจารย์สิงห์ที่พี่น้องเคยได้ยินเด้อค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้คือสิงห์ บุรี
ครับผม
ค่ะ
เด่นบนล่าง6ครับผมรอง9เด่น 6ครับผม
ค่ะ
ก็จะมี6 7 6 4ตัวเน้นครับพี่น้องเนาะตัวร่องตัวกันก็จะมี6 0 6 8 9 6 9 2 9 7ครับ3ตัวบน2 4 6 4 6 7เอาพิเศษเลขทูบครับพี่น้องเนาะอาจารย์เพิ่นให้มา483ครับผม483เลขทูบ
นี่เขาสิให้เบิ่งเลขชนกันเด้อ
ครับ
แปดร้ายมากเลย แปดงวดนี้83 83 38
ครับ
นี่เห็นบ่ นี่
38 48
48คือกัน เนี่ย
83 48
48เบิ่งดู นี่หลายมากค่ะท่านผู้ชม83อีกเขาอ่ะ
83 48
48อีกอ่ะ เนี่ย ให้เบิ่งอีก น่ะ48
84 48
4 4 8เอาลงเบิ่ง
นี่เลขวินพอกันนวล
83เตี้ย
83กับ84มีมันได้นี่ เที่ยวเพิ่นมาวินเพิ่นมาอีกครับ
83 48เนาะ
เอาครับพี่น้องครับผม กับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม ค่อยๆเบิ่งไป เป็นคลิปร่วมเซียนครับผม ลาวพัฒนาครับ นี่แหละครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน 28 สิงหาคม 67 ครับ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งครับ ก็อย่าลืมทะเบียนรถนำเชียร์เด้อครับพี่น้อง 4259 ครับผม ตัดเลนเอาครับ ครับ คลิปนี้ก็อวยพร ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยและเงินไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ